เอาละครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manga Story นะครับผมสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาและยังไม่กดติดตามเนี่ยผมก็ขอรบกวนฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะฮะครับผมวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของดาบฟันวิญญาณกันอีกแล้วนะครับผมอย่างที่ทราบกันดีนะครับผมว่าในเรื่องบลีชเทพมรณะเนี่ยดาบฟันวิญญาณเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับเรื่องมากๆเลยครับโดยปกติแล้วดาบฟันวิญญาณเนี่ยจะมีการปลดปล่อยรูปลักษณ์ความสามารถอยู่ที่สองขั้นด้วยกันครับนั่นก็คือการปลดปล่อยขั้นชิไข่แล้วก็ขั้นบังไข่หรือในมังงะเรียกว่าปลดปล่อยสวัสดิการนะฮะแต่มันจะมีดาบบางเล่มนะครับผมที่เมื่อปลดปล่อยดาบขั้นบังไคแล้วเนี่ยมีความสามารถที่โคตรจะเก่งและโกงเลยฮะวันนี้ผมจะมาจัดอันดับเก้าสุดยอดดาบฟันวิญญาณขั้นบังไคสุดโกงกันครับโดยเนื้อหาเนี่ยจะยึดตามเนื้อเรื่องหลักที่ปรากฏในฉบับมังงะเท่านั้นนะครับไม่รวมภาคพิเศษที่เพิ่มเข้ามานะครับและก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวประกอบกับข้อมูลต่างๆเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆสามารถแสดงความเห็นต่างๆได้เลยนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเรามาเริ่มที่อันดับเก้ากันเลยดีกว่าครับอันดับที่เก้าคุคุโจเทนเงินเมียวโอดันไกโจเอะกาสุนตโลกบาลอาภรณ์เชือกไร้เกาะบังไคของหัวหน้าหน่วยที่เจ็ดโคมามุระซาจินเป็นบังไคขั้นอัปเกรดที่ถูกใช้ขณะที่โคมามุระใช้วิชากลายร่างมนุษย์ในมังงะตอนที่ห้าร้อยห้าสิบหกในเล่มที่หกสิบสองครับจะเรียกเทพเมียวโอขนาดยักษ์มหึมาออกมาฟาดฟันศัตรูโดยยักษ์จะเคลื่อนไหวตามการเคลื่อนไหวของโคมามุระเท่านั้นนะครับปกติแล้วถ้าบังไคของโคมามุระเนี่ยได้รับบาดเจ็บเนี่ยตัวของโคมามุระเองก็จะได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับแต่บังไคดันไกโจเอะนี้มีความสามารถพิเศษก็คือเป็นลักษณะของเทพเมียวโอที่ถอดเกราะทิ้งไปแล้วครับกลายเป็นร่างที่แผ่พุ่งไปด้วยพลังกดดันวิญญาณเสมือนร่างที่ถอดชีวิตทิ้งไปแล้วครับมีพลังการทำลายล้างแบบไร้เทียมทานและเขาจะได้รับมาซึ่งความอมตะชั่วขณะและพลังนี้ทำให้เขาจัดการแบมเบียต้าหนึ่งในควินซี่ลงได้ฮะแต่วิชานี้ก็มีผลข้างเคียงที่ต้องจ่ายค่อนข้างแพงอยู่นะครับผมนั่นก็คือการชดใช้ด้วยการขายวิญญาณให้กับการแก้แค้นทำให้ร่างกายของเขานั้นกลับคืนไปเป็นหมาป่าไปชั่วกาลอันดับที่แปดคอนจิกิอาชิโซงิจิโซมาไตฟุคุอินโชไตอาชิโซงิจิโซสีทองคันอสูรผนึกซากโรคาปลดปล่อยสวัสดิการดัดแปลงของคุโรซุจิมายุริหัวหน้าหน่วยที่สิบสองและหัวหน้ากองวิทยาการวิจัยของโซลโซไซตี้ผู้ที่มีมันสมองสุดล้ำเป็นนักวิทยาศาสตร์สุดบ้าคลั่งผู้ใช้เทคนิคการต่อสู้ต่างๆด้านวิทยาศาสตร์มาผสมผสานกับการต่อสู้ของยมทูตก่อให้เกิดปลดปล่อยสวัสดิการดัดแปลงสุดแสนจะขี้โกงขึ้นมาครับปกติบังไคของมายุริเองเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายทารกกึ่งหนอนนะครับมีดาบที่ท้องไว้โจมตีบทขยี้ศัตรูและมีความสามารถคือมันจะปล่อยพิษร้ายออกมาทั่วบริเวณรัศมีหนึ่งร้อยเคนแต่บังไคขั้นดัดแปลงมัตไตฟุคุอินโชไตของมายุรินั้นเนี่ยถูกใช้ในตอนที่สู้กับเพอร์นิดาพันจัสหนึ่งในควินซี่องครักษ์ของชูฮาบัตผู้ที่ว่ากันว่าเป็นแขนซ้ายของเรโอผู้ที่มีความสามารถด้านเส้นประสาท โดยมายุริใช้วิธีรับข้อมูลของศัตรูระหว่างการต่อสู้ และก่อให้เกิดอาชิโซงิจิโซตัวใหม่ขึ้นมาที่มีความแข็งแกร่งตามที่มายุริต้องการ พูดง่ายๆคือเป็นบังไคที่ปรับเปลี่ยนความสามารถได้ตลอดการต่อสู้ โดยคอนจิกิอาชิโซงิจิโซมัตไตฟุกิอินโชไตนั้นมีความสามารถคือการคลอดอาชิโซงิจิโซตัวใหม่ขึ้นมา และในตอนนั้นสิ่งที่มันคลอดออกมาก็คือ อาชิโซงิจิโซที่มีเส้นประสาทผิวนอกร่างกายหนาถึง เจ็ดหมื่น ชั้น เพื่อป้องกันการควบคุมจากเส้นประสาทของเพอร์นิดา พูดง่ายๆก็คือเป็นบังไคที่โกงเพราะคนใช้มันโกงก็ว่าได้ อันดับที่เจ็ด ชิราฟุเดะอิจิมอนจิ หนึ่งอัครผู้กันขาว บังไคของหัวหน้าหน่วยศูนย์เฮียวซุเบอิจิเบ นายเหนือของยมทูตทั้งปวงนะครับผมเป็นดาบฟันวิญญาณที่วิวัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่ง โดยสมัยก่อนเนี่ยยังไม่เรียกว่าบังไคนะครับ ก่อนการปลดปล่อยของเขานั้นนะครับผมมีความสามารถในการตัดนาม เมื่อปลดปล่อยอิจิมอนจิแล้วเนี่ยมันจะปล่อยหมึกสีดำออกมาทั่วบริเวณครับ และมีความสามารถก็คือสิ่งใดที่ถูกอิจิมอนจิทาสีทับเนี่ยสิ่งนั้นจะสูญเสียนามแห่งตัวตนไป ลบชื่อได้ทั้งหมดเลยนะครับ เขาบอกว่าสิ่งใดไร้ชื่อสิ่งนั้นย่อมไร้พลัง และใช้คอมโบกับบังไคชิราฟุเดะอิจิมอนจิที่มีความสามารถคือการสลักนามใหม่ให้กับสิ่งที่ถูกอิจิมอนจิย้อมสีได้ครับ เช่นในมังงะเล่มที่ หกสิบเจ็ด ตอนที่ หกร้อยเก้า นะครับ เขาได้ใช้บังไคสลักชื่อลงบนตัวของจูฮาบัตนะครับ สลักคำว่ามดดำนะฮะ พลังของจูฮาบัตนั้นก็เปรียบเสมือนตัวมดดำที่สุดแสนกว่าใจร่อย ทั้งเปราะบางและอ่อนแอไปเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นบังไคที่โกงพอสมควรนะครับผมหากคอมโบกับชิไคของเขาเอง อันดับที่หก มินาซึกิสรรพสิ่งสูญสิ้น บังไคของหัวหน้าหน่วยที่สี่ อุโนะฮานะเรสึ อดีตหัวหน้าหน่วยที่ สิบเอ็ด สุดแกร่งและป่าเถื่อนนะครับ ผู้ได้รับฉายาว่าเป็นเคมปจิรุ่นแรก ชื่อเดิมก็คืออุโนะฮานะยาจิรุ เมื่อปลดปล่อยดาบแล้วนะครับผมดาบของเธอจะโค้งออกแล้วก็จะหดสั้นลงครับ พร้อมปล่อยของเหลวหนืดข้น คล้ายเลือดมาออกทั่วบริเวณเลยนะฮะ ส่วนความสามารถนั้นไม่ได้มีการอธิบายไว้ชัดเจนมากนักครับ แต่ก็มีผู้วิเคราะห์ตามบอร์ดฝรั่งวิเคราะห์ไว้ว่าบังไคของเธอเนี่ยเป็นลักษณะของกรดครับที่พัฒนามาจากขั้นชิกไคของเธอ ที่เป็นกรดในท้องของปลากระเบน ที่มีความสามารถในการรักษาผู้คนที่อยู่ในท้อง เมื่อปลดปล่อยขั้นบังไคแล้วเนี่ยมันจะหลอมละลายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันฟาดฟันครับขณะที่ดาบนั้นกวัดแกว่งไปมันจะปล่อยของเหลวออกมา และผู้ที่ประดาบกับมินาซึกินั้นจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอมละลายย่อยสลายสูญสิ้นไปครับ ในตอนที่เธอสู้กับซาราคินั้นและเธอปลดปล่อยบังไคเนี่ยเธอก็ได้กล่าวว่าการสันทนาการได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้ นั่นหมายความว่าบังไคของเธอนั้นต้องเป็นสิ่งที่อันตรายถึงชีวิตจริงๆครับ และมีความรุนแรงแข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับ ขณะที่ซาราคิเองเนี่ยที่ปาดาบกับเธอเนี่ยยังมองเห็นใบหน้าเธอเป็นโครงกระดูกเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นบังไคที่น่าขนลุกจริงๆครับอันดับที่ห้า ชินโซ คามิชิโนะยาริ หอกประหารเทพ บังไคของอดีตหัวหน้าหน่วยที่สาม อิชิมารุงิน ลักษณะดาบนั้นจะเป็นดาบสั้นแบบวากิซากินะครับผม หน้าตาเนี่ยจะเหมือนขั้นชิกไคเลยครับ แต่เพิ่มความสามารถในการฟันนะครับผม และก็ยืดได้ยาวถึง สิบสาม กิโลเมตร โดยดาบของเขานั้นจะไม่ใช่ดาบที่ยาวที่สุดครับผม แต่เป็นดาบที่เร็วที่สุด เรียกได้ว่ายืดก็เร็วหดก็เร็วนะครับ จนสายตาเนี่ยจับจ้องแทบไม่ทันเลยครับมีพลังในการตัดที่รุนแรงนะครับผมถึงขั้นสามารถตัดเมืองทั้งเมืองได้เลยทีเดียว คามิชิโนยารินั้นมีอีกหนึ่งความสามารถที่น่ากลัวครับผมเรียกได้ว่าโกงมากครับผมนั่นก็คือพริบตาที่ตัวดาบเนี่ยยืดออกทะลุผ่านสิ่งใดเนี่ยใบดาบของมันจะแตกออกเป็นเศษเล็กๆครับข้างในใบดาบนั้นเนี่ยมีพิษร้ายแรงที่สามารถทำลายถึงระดับเซลล์ได้เลยนินชายท่านี้โจมตีไอเซนนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นท่าที่รุนแรงมากจนไอเซนเนี่ยเกือบตายเลยนะครับผมหากในตอนนั้นไอเซนเนี่ยไม่มีโฮเงียคุเนี่ยคิดว่าไอเซนก็น่าจะพ่ายแพ้ไปแล้วนะครับน่าจะเป็นดาบที่มีพิษที่ร้ายแรงที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ อันดับที่สี่ซาคาชิมะโยโกชิมะฮัปโปฟุซางาริบังไคของหัวหน้าหน่วยที่ห้าอดีตกลุ่มไวเซิร์ Hirako Shinji ชายที่ผมสั้นสีเหลืองนิสัยสุดแปลกนะครับผมที่เปิดตัวมาอย่างเท่นะครับแต่ว่าช่วงหลังนี้โดน nerf หนักมากนะครับบทนี้เจือจางมากๆเลยนะครับโดยปกติแล้วในมังงะฮิราโกะเองเนี่ยมักจะปลดปล่อยดาบแค่ขั้นชิกไคเท่านั้นนะครับผมดาบขั้นชิกไคของเขาเนี่ยชื่อว่าซาคานาเดะนะครับเป็นดาบที่มีความสามารถในการสร้างโลกสลับด้านขึ้นมาได้ครับแต่ในฉบับนิยายที่เขียนถึงเรื่องราวหลังจากภาคสงครามเลือดพันปีเนี่ยได้ปรากฏบังไคของฮิราโกะเนี่ยให้ผู้อ่านได้จินตนาการกันครับนั่นก็คือบังไคซาคาชิมะโยโกชิมะฮัปโปฟุซังอาริเป็นบังไคคล้ายๆของเคียวราคุนะครับผมเป็นบังไคแบบกินพื้นที่ใครที่อยู่ในอาณาเขตเนี่ยโดนหมดเลยนะครับเมื่อปลดปล่อยแล้วนะครับผมฮิราโกะเนี่ยจะยืนอยู่บนแท่นดอกไม้นะครับผมที่สร้างโดยบังไคของเขาบังไคของเขานั้นเนี่ยไม่ตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างเพื่อนและก็ศัตรูนะครับเพราะมันจะขยายภาพดวงตาที่มีต่อทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นครับทำให้ศัตรูกลายเป็นพันธมิตรทำให้พันธมิตรกลายเป็นศัตรูและเข้าห้ำหั่นกันครับและจะไร้ประโยชน์ในการต่อสู้ตัวต่อตัวนะครับผมฮิราโกะเลยคิดว่าชิคไคของเขาเนี่ยมีประโยชน์ในการจัดการศัตรูตัวต่อตัวมากกว่าแล้วก็มีประโยชน์ในการจัดการศัตรูที่แข็งแกร่งมากกว่านะครับผมแล้วก็เป็นบังไคที่ถูกแบนจากวังกลาง สี่สิบหก ห้องด้วยนะฮะห้ามไม่ใช้ในเขตเซเทโดยเด็ดขาดเนื่องจากว่าพลังของมันเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายได้ครับ อันดับที่สามกาเทนเคียวโคสึคารามัสึชินจูบุปผาสวรรค์กระดูกคุ้มคลั่งเคียงตายใต้สนแห้งกรัง บังไคของอดีตหัวหน้าหน่วยที่แปดแต่ปัจจุบันเป็นหัวหน้าใหญ่ที่หนึ่งเคียวราคุชุนซุยนะฮะถูกใช้ออกมาในมังงะตอนที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับผมในเล่มที่สี่สิบเอ็ดขณะที่เคียวราคุนั้นกำลังจะเสียท่าให้กับหนึ่งควินซี่ที่แข็งแกร่งของจูฮาบัตนั่นก็คือลีเยบารูนะครับผมผู้ที่มีความสามารถในการทะลวงทุกสรรพสิ่งเมื่อเคียวราคุปลดปล่อยบังไคแล้วนะครับผมเขาจะปล่อยแรงดันวิญญาณออกมามหาศาลครับจะกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างเลยนะครับผู้คนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นเนี่ยจะรู้สึกถึงบรรยากาศที่มีความแปลกครับไม่ชอบมาพากลนะครับผมบางคนรู้สึกว่าฟ้ามืดหนาวจี๊ดนะครับผมคล้ายความรู้สึกของการเสียวสันหลังนะครับบางคนจะรู้สึกถึงขั้นหวาดกลัวเลยทีเดียวครับโดยบังไคของเคียวราคุนั้นเนี่ยไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับผมว่าคืออะไรนะครับผมแต่มีความน่าจะเป็นก็คือการดึงผู้คนรอบข้างในอาณาเขตของบังไคเนี่ยให้มาเข้าร่วมงานมหรสพครับเปรียบเสมือนกับโรงละครนะครับผมที่กำลังแสดงละครแต่ละฉากอยู่เพิ่มเติมก็คือนะครับผมช่วงนึงเนี่ยเขาเคยเขียนนิยายรักเรื่องเส้นทางย่อยสีกุหลาบด้วยนะครับผมลงในนิตยสารเซเทแต่ก็ไม่ได้รับความนิยมมากนะครับผมก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดเป็นบังไคของเคียวราคุก็เป็นได้นะครับ บังไคของเคียวราคุนั้นนะครับผมโดยแต่ละฉากเนี่ยมีเนื้อหาเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปครับผมมักจะว่าด้วยเรื่องของความรักนะครับผมโดยขณะที่ต่อสู้นั้นเนี่ยเคียวราคุเนี่ยก็จะเล่าเนื้อเรื่องไปพลางๆไปนะครับผมประกอบกับการใช้ท่าทางในการต่อสู้ราวกับว่าเอาคู่ต่อสู้เนี่ยเข้ามาอยู่ในบทบาทนั้นจริงๆนะครับผมคล้ายๆขั้นชิกไคของเขานะครับผมที่เอาคู่ต่อสู้เนี่ยเข้ามาเล่นเกมนะครับผมแต่ว่าในขั้นบังไคเนี่ยจะเป็นดึงเอาตัวคู่ต่อสู้เนี่ยมาร่วมเป็นตัวละครนั้นๆไปนะครับผมตามเนื้อเรื่องหรือบทละครที่เคียวราคุต้องการนะครับผมและละครแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีองค์มีเนื้อหาท่วงทำนองที่แตกต่างกันออกไปครับผมองค์ที่หนึ่งทาเมไรคิชิโนะวาคาจิไอความลังเลกับบาดแผลร่วมบาดแผลใดๆที่อีกฝ่ายได้รับนะครับผมจะไปปรากฏบนร่างกายอีกฝ่ายนะครับผมเสมือนกับการแบ่งปันให้แก่กันองค์ที่สองซังคิโนะชิโตเนะเบาะยางอายเคียวราคุกล่าวว่าชายผู้นั้นเสียใจที่ทำให้อีกฝ่ายมีแผลนะครับผมจึงซุกตัวหมอบนอนอยู่บนเบาะนะครับผมจนกลายเป็นโรคร้ายที่ไม่อาจรักษาได้ในขั้นนี้เนี่ยจะมีจุดสีดำปรากฏในทั่วร่างของศัตรูเลยนะครับทำให้เจ็บปวดแล้วก็มีเลือดออกจำนวนมากครับ องค์ที่สามดันเกียวโนะฟูจิบ่อปลาตายเคียวราคุกล่าวว่าเหล่าผู้เตรียมใจทั้งหลายนะครับผมจะทิ้งตัวโดดลงไปในน้ำครับแล้วก็จะเป็นการใช้แรงดันวิญญาณนะครับผมสร้างห้วงน้ำขนาดใหญ่ออกมาตัวผู้ชายและศัตรูเนี่ยก็จะตกอยู่ในส่วนลึกที่สุดของห้วงน้ำครับและถ้าใครแรงดันวิญญาณหมดก่อนนะครับผมก็จะตกไปสู่ในห้วงลึกที่ไร้ชีวิตและสุดท้ายก็ต้องตายลงครับหลังจากนั้นนะครับผมเคียวราคุเนี่ยจะกล่าวบทละครขนาดยาวนะครับผมใจความประมาณว่าความเมตตาของสตรีนี่มันโหดร้ายจริงๆนะครับด้ายแห่งความอาวรณ์ที่พันเกี่ยวจนดูไม่ได้นี้เนี่ยจากนี้ไปจะขอเริ่มฉากปิดม่านองค์สุดท้ายอิโตคิริบาซามิจิโซเมะโนโนโดบุเอะกันไก่สะบั้นสายใยคอหอยอาบเลือดลักษณะคือเคียวราคุจะสร้างด้ายที่ทำจากแรงดันวิญญาณออกมาครับเพื่อใช้สำหรับตัดคอศัตรูนะครับด้วยพลังกดดันวิญญาณเมื่อศัตรูถูกตัดคอแล้วเนี่ยก็จะเสียชีวิตลงครับนับว่าเป็นบังไคที่โคตรจะโกงเลยครับแต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับผมว่าบังไคของเคียวราคุเนี่ยคงไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับผมอาจจะมีบทละครท่วงทำนองพิฆาตในรูปแบบอื่นก็ว่าได้สืบเนื่องว่าดาบฟันวิญญาณอีกเล่มก็คือโอเคียวหรือว่าเคียวโคสึนั้นเนี่ยยังไม่ได้แสดงความสามารถออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ อันดับที่สองซังกาโนะทาจิดาบใหญ่ค้างอัคคีบังไคของอดีตหัวหน้าใหญ่ที่หนึ่งยามาโมโตะเกนริไซชิเงคุนิดาบฟันวิญญาณสายเพลิงที่เก่าแก่และทรงพลังที่สุดเมื่อปลดปล่อยบังไคแล้วนะครับผมเปลวเพลิงที่โชติช่วงของดาบเนี่ยจะหายไปครับเหลือดาบสภาพไม่เกรียมธรรมดานะครับซังกาโนะทาจินั้นจะทำให้สภาพอากาศรอบข้างเนี่ยเปลี่ยนไปครับผมโดยในมังงะในตอนที่ห้าร้อยหกเนี่ยขณะปลดปล่อยบังไคแล้วเนี่ยสภาพอากาศทั่วเซเรเทเนี่ยค่อยๆเหือดแห้งไปเลยนะครับถึงขั้นที่ว่าผู้คนเนี่ยรู้สึกว่าคอแห้งผิวริมฝีปากแห้งเลยทีเดียวครับ ซังกาโนทาจิมีท่วงท่าในการโจมตีหลากหลายท่าด้วยกันครับผมท่าที่หนึ่งตะวันออกของซังกาโนทาจิเจียคุจิสึจินดาบตะวันรุ่งจะรวบรวมความร้อนทั้งหมดของเปลวไฟไว้ที่ปลายดาบนะครับผมไม่เผาไหม้ไม่คายเปลวเพลิงเพียงแต่ทุกสิ่งที่มันสัมผัสเนี่ยจะสูญสิ้นไม่เหลือรอยไหม้เลยครับเป็นท่าที่อันตรายมากๆขนาดที่ว่าผ่าพื้นดินได้เลยทีเดียว สอง ตะวันตกของซังกาโนทาจิซันจิสึโงคุอิอาภรณ์นรกตะวันลับท่านี้จะทำให้ร่างกายของปู่ยามะนี่กลายเป็นเปลวเพลิงครับร้อนถึง สิบห้า ล้านองศาเลยทีเดียวท่านี้เนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถแตะต้องตัวปู่ยามะได้เลยนะครับผมเนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยมีความร้อนสูงราวกับดวงอาทิตย์ที่เคลื่อนที่ได้เลยทีเดียว สาม ซังกาโนทาจิทิศใต้คาคาจูมังโอคุชิไดโซจินทับซากศพอสงไขยท่านี้ปู่ยามะจะปักดาบลงบนพื้นครับผมและกล่าวว่าซากศพของเหล่าผู้วายชนเอ๋ยด้วยเปลวเพลิงของข้าข้าขอยืมฝีมือของพวกเจ้าและข้าจะมอบความหรรษาชั่วครั้งคราวในการต่อสู้ให้กับเจ้าท่านี้นะครับผมผู้ที่เคยถูกปู่ยามะฟาดฟันเป็นเถ้าถ่านทั้งปวงเนี่ยจะถูกความร้อนในดาบเนี่ยตีต้อนขึ้นมาครับผมกลายเป็นลูกน้องของปู่ยามะและพวกมันเนี่ยจะเข้ารุกไล่ศัตรูเนี่ยจนกลายเป็นผุยผงนะครับเรียกได้ว่าเป็นท่าที่โคตรสยองเหมาะกับคำว่ายมทูตมากๆเลยครับท่าที่สี่ซังกาโนทาจิทิศเหนือเทนจิไคจินฟ้าดินมอดไหม้ท่านี้ปู่ยามะจะฟาดฟันศัตรูด้วยดาบเดียวด้วยความรุนแรงจากระยะไกลนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นท่าเผด็จศึกเลยก็ว่าได้นับว่าเป็นบังไคที่โกงมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามีท่าพิฆาตที่หลากหลายและมีความรุนแรงสมกับที่ปู่บอกว่าตนเนี่ยเป็นยมทูตที่เก่งที่สุดในรอบพันปีเลยครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ผมยกให้เป็นบังไคที่มีความสามารถโกงที่สุดนะครับผมนั่นก็คืออันดับที่หนึ่งบังไคคันนงบิรากิเบนิฮิเมะอาราตาเมะเจ้าหญิงสีเลือดผ่าร่างเย็บร่าง บังไคของเท่าแก่ร้านขายของชำจอมเพี้ยนอุราฮาระคิสึเกะนะครับผมอดีตหัวหน้าหน่วยที่สิบสองหัวหน้าหน่วยกองวิทยาการวิจัยรุ่นแรกผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการช่วยเหลืออิจิโกะของเรานะครับผมชายผู้ที่ไอเซนโซสึเกะยอมรับว่าเป็นผู้ที่อยู่เหนือการคาดเดาของเขาได้นะครับผมและเป็นที่ยอมรับจากจูฮาบัตว่าเป็นชายที่มีวิธีการที่หลากหลายมากที่สุดกับบังไคสุดโกงของเขานะครับผมคันนงบิรากิเบนิฮิเมะอาราตาเมะปรากฏออกมาในมังงะในตอนที่ หกร้อยหกสิบสี่ นะครับผมในเล่มที่ เจ็ดสิบสาม เมื่อปลดปล่อยบังไคแล้วนะครับผมจะปรากฏเป็นร่างเทพธิดารูปร่างสง่างามขนาดยักษ์อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ในท่าที่มีลักษณะก้มนะครับผมและมันก็มีความสามารถก็คือการสร้างสิ่งที่มันได้สัมผัสขึ้นมาใหม่ครับผมและยังมีการปรับโครงสร้างทุกอย่างที่มันสัมผัสนะครับผมเพื่อใช้ในเชิงรุกในการต่อสู้คล้ายๆกับการ modify ปรับแต่งแก้ไขร่างกายให้เป็นไปตามที่ต้องการเลยนะครับผมจะเห็นได้ว่าอุราฮาระเนี่ยปรับแต่งแขนของตัวเองเนี่ยให้มีพละกำลังในการต่อสู้เพิ่มขึ้นนะครับผมอีกทั้งยังใช้ปรับแต่งโครงสร้างร่างกายศัตรูที่เข้ามาอยู่ในระยะได้นะครับผมจะเห็นได้ว่าตอนที่เขาสู้กับแอสคินนักเรือวาเนี่ยหนึ่งในควินซี่ที่แข็งแกร่งเนี่ยผู้ที่มีความสามารถเดดเดลิ่งปริมาณมรณะเนี่ยอุราฮาระคิสึเกะเนี่ยสามารถทำให้แขนของแอสคินเนี่ยแหวกขาดออกจนน่าตกใจได้เลยนะครับผมมีเพียงเท่านั้นนะครับผมอุราฮาระเนี่ยยังสามารถสร้างปรับแต่งสิ่งก่อสร้างรอบข้างเนี่ยให้เป็นไปตามเส้นทางที่ตนต้องการได้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นบังไคสุดอัจฉริยะและก็สารพัดประโยชน์มากๆเลยครับ นับว่าเป็นบังไคที่มีความโกงแล้วก็เหนือชั้นอย่างมากนะครับผมแต่ก็มีข้อจำกัดเช่นเดียวกันนะครับผมนั่นก็คือระยะขอบเขตที่มันแสดงผลเนี่ยและดูเหมือนว่าบังไคของเขาเนี่ยถ้าร่างกายผู้ใช้บาดเจ็บมากเกินไปเนี่ยก็จะส่งผลให้บังไคอ่อนแอลงได้ครับผมอีกทั้งเมื่อคลายสภาพบังไคแล้วเนี่ยทุกสิ่งเนี่ยจะกลายสภาพเป็นเหมือนเดิมครับผมแต่นั่นก็เพียงพอสำหรับการต่อสู้นะครับผมเรียกได้ว่าอุราฮาระคิสเกะเนี่ยอาจจะไม่มีวันตายในการต่อสู้ได้เลย ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ เก้า สุดยอดบังไคสุดโกงนะครับผมที่ผมจัดอันดับจากเนื้อหาในมังงะหรือว่าตัวละครที่ปรากฏในมังงะเท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆคิดว่าบังไคของใครเนี่ยโกงที่สุดเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับดาบฟันวิญญาณของอาซาชิโร่เคมปาจิเนี่ยผมไม่ได้นำมาจัดเนี่ยครับผมเพราะว่าตัวละครอาซาชิโร่เคมปาจิเนี่ยโผล่มาในนิยายนะครับผมเลยไม่ได้รวบรวมดาบฟันวิญญาณของเขามาในคลิปนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงท้ายคลิปนะครับผมก่อนจากกันไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปวันนี้ก็สวัสดีครับ